ว้าย ภาคใต้อะเนาะ
ขอเดชาแลตาลวงเออลูกหลานจากบ้านไปอยู่ไกล ช่วยคุ้มกล่าวเฝ้ารักษาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคอย่ามีมา
พวกคุณลุก
โอมชัยมหาชัยสัพพชัยพระพุทธาธัมมังพระสังฆาสิทธิยาสวะโห แค่อีทำบุญแล้วลบบานมังหน่อยเฮอแม่เท้าคิดถึง
เสียงเจยแจ้วแววเคล้า ให้หนุ่ยรับรู้ว่าแม่เท้าฝ่าวังว่า
เสียงดีมาก
จากทิ้นมานานคิดถึงจานคิดถึงบ้านเกิดแม่เท้าเออใบใจเสียเธออย่าหวังว่า
สวยมาก
หนุ่ยจะลบ
เป็น feel แบบทำงานจากบ้านอย่างเงี้ยใช่ปะ
เดินทางมาไกลแค่ไหนหัวใจไล่ตามความฝัน
เลิศ
ความหวังคอยเป็นพลัง
ไว้ นางเคยมาประกวดชิงช้าสวรรค์เหรอ
ผลักสู้ทุกวันให้
แรงมาก
ผ่านเมืองไกลนี้ใจมันท้อ
หรือยังไง เล่าเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องรออีกนานแค่ไหนความฝันที่ตั้งใจไว้ เมื่อไรมันจะมาถึง สายลมเย็นอ่อนโยนพัดผ่านน้ำตามันก็รินไหลไม่รู้วันใด จะเดินไปถึงสักที เหมือนมีคนคอยกระซิบบอกว่าท้ออ่อนแรงเมื่อไร ยังคงเหลือที่
อ๋อความกระซิบนั้น
ให้ฉันได้เดินกลับไป อยากกลับไป ซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหายอยากกลับไป ซบดินที่ที่จากมาไกล
ตอนนี้ยังคิดถึงบ้านอยู
อยากพา
่ เออยังไม่ได้กลับ
หัวใจ ไปซบลงไออุ่นเดิ
อ่าเริ่ม transition ละ
ม
ยังไงหัวลำโพงเหรอ หัวลำโพงเหรอ มันต่อแปลกๆไหม กลับมาบ้านแล้วเปลี่ยนชุด
ว้าว
ว้าย
แม่พาหัวลบมาแล้วนะแม่พาจะลุก
กลับมาแล้ว มีของฝากมาด้วยอ่ะ
เปิดประตูสู่เมืองสงขลานกน้ำ
เลิ ศ I love การเปิดประตู
เมื่อทางสองเลสเนสะพานตินทินที่ทำกินแผ่นดินที่มีเรื่องราว
หนังตะลุงหนังตะลุงมาหมดเลยนะ ผ้าบาติกเหรอ เออ
บุญเดือนสิบ
บุญเดือนสิบเหรอ
วันซาชาวใต้ วันรับตายาย
ดนตรีดีจังอ่ะ
ใจตั้งลานชิงเปร นมหอมนมลาแกงหัวสอง
เลิศครบอารมณ์มาก
ลูกหลานพากันชิงเปรหลังจากเสร็จบุญของตายายอ๋อ เสียงเพลงดังคลอเดือนสิบผ่านไป โอ้คุณตาคราใด รับบุญใหญ่ฉับพระประเพณี นมป่อมยิบมาแควนเรือ
เลิศนักร้องเลิศ
รวมสามัคคี ยุคนาลักบานปีนี้
ว้า
เสียงร้องให้ดัง
ย
ไกลสารพา อีสาน
มันสนุกอ่ะ
สารพาสารพา
เฮโลเฮโล
ได้กลับมาสู่ดินที่ที่เดิม
transition เพลงดีมาก
อยู่เมืองชั่วคราวความเหงาไม่เคยจางหายได้กลับมาสู่ดินที่ที่จากมาไกล นำพาหัวใจ ลบไป
อุ๊ย
สบาย
ไปอยู่ที่ไหนด้วยเหมือนอยู่บ้านเราอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ลบมาสอบดินที่สงขลาบ้านเรา
อะไรลอยเมื่อกี้นี้
ความทรงจำเหมือนเก่า แม่เท้าไม่เคยไปไหน
แปลงเพลงเหรอ
ได้ลบมาสอบดินที่ที่จากมาไกล นำพาหัวใจ ลบไปซบไป เดิม นำพาหัวใจ
คืนถิ่นที่แท้ อีกแล้ว
ลบไป สงขลา บ้าน เรา
โอ้ยอยากไปเที่ยวสงขลาเลยอ่ะ เป็นแบบว่าความคิดถึงบ้านกลับมาแล้วมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โลด